สวัสดีตอนเช้าเช้าวันศุกร์นะฮะวันนี้ก็ช่างระจะมาส่งงานสองตัว เป็นกำคอปีก roller สี่สิบห้าเซนทั้งคู่เลยเป็นค้างคาวนอก roller ใน ก็วันนี้ก็จะมีส่งอยู่รีดปลายเรียวกับลดน้ำหนักหน้าสองตัว รางก็อยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบเท่ากันระยะชักอยู่ที่เจ็ดสิบแปด ทิ้งปลายไปประมาณสี่สิบ เป็นไกเซฟ ทั้งคู่ เป็นไม้ประดู่นะครับเป็นไม้ประดู่เก่าฮะ มันอาจจะมีรอยอุดรอยอะไรบ้างเพราะว่ามันเป็นไม้ประดู่เก่ามันจะไม่ให้ตัวก็มีอุดมีอะไรเรียบร้อยแล้วช่างเขาก็ อุดการอุดการอะไรมาให้เรียบร้อย ตัวแรกนี้เป็นของพี่ลาบนะตัวนี้ไปไปไปลาดลี ตัวลดน้ำหนักหน้าคือตัวนี้ นี่ของพี่ลาบ ส่วนตัวนี้ส่วนตัวนี้ของคุณอัมพรรัตประโคนอันนี้ไปบุรีรัมย์ นี่ก็เป็นประดู่เก่า อันนี้ลดน้ำหนักเอ้ยอันนี้รีดไปเรียว เอกลักษณ์ของ Ball track ก็คือลูกมันไม่สามารถออกจากรูได้ อ่าเราก็เน้นไปทางเรื่องความปลอดภัยในการใช้งาน คือตอนเราขึ้นยางเสร็จอ่าตอนเราไม่ยิงถึงยางมันจะขาดออกจากไอ้ระบบปีก มันก็ไม่สามารถที่จะดึงลูกให้ออกซ้ายออกขวาได้นี่คือเอกลักษณ์ของ Ball track มันจะทำให้ความปลอดภัยของเราเพิ่มขึ้นคือเราไม่ต้องเป็นห่วงว่าลูกมันจะ ลูกมันจะตีกลับหรือว่าอะไรเพราะว่าลูกมันจะถูกส่งไปที่ปลายกระบอกอย่างเดียว อ่า รางตัวนี้ลูกมันจะออกที่ปลายกระบอกอย่างเดียวฮะลูกมันจะไม่สามารถ อ่าออกด้านบนด้านข้างอะไรได้ตอนที่เราเราใส่ไปใน ในในตัวราง ฉะนั้นความปลอดภัยมันก็จะสูงขึ้น อ่าการยิงอะไรมันก็มันจะมีความแม่นยำเพราะว่าลูกมันจะถูก ให้วิ่งออกทางปลายอย่างเดียวมันถูกลูกมันจะถูกคุม คุมให้ทิ้ง ทิ้งลูกไปที่ปลายรางอย่างเดียวลูกมันจะไม่สามารถออกออกนอกรางก่อนที่จะส่งไปที่ปลายปลายกระบอกของปืน อย่างเรายิงเนี่ย มันไม่สามารถที่จะขึ้นมาได้ ลูกมันจะถูก วิ่งสุดรางแล้วก็ส่งลูกออกปลายรางอย่างเดียว ลูกมันไม่สามารถขึ้นด้านบน ลูกมันวิ่งวิ่งรูอย่างเดียวฮะ ก็เดี๋ยว ถ่ายคลิปนี้เสร็จเดี๋ยวคงจะได้ส่งให้วันนี้แล้วฮะทั้งสองคนเลย ก็ให้ดูฮะงานของพี่สองคนก็ทำตามคิวที่สั่งจองไว้นะฮะ อ่าหมดหมดพร้อมยิงล็อตนี้แล้วจะกลับไปทำเป็นชุดบนอีกประมาณเดือนหนึ่งนะฮะ ส่วนคิวงานพร้อมยิงปิดแล้วนะครับ คือจะเคลียร์เคลียร์ส่วนที่รับปากไว้ที่เหลือเสร็จแล้วก็จะทำการปิด ปิดแล้วก็ขึ้นไปทำเป็นชุดบน เพราะว่าชุดบนก็ไม่ได้ทำมาสองเดือนแล้วสลับกันไปอีกทีหนึ่ง ก็ให้ดูตัวงานที่จะได้ส่งให้วันนี้นะฮะของพี่ของพี่ลาบและของพี่อัมพร โอเคฮะฝากไว้เท่านี้ครับ ขอบคุณครับ